สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวไทลาวอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ยามมื้อเช้าครับ ไปยามมองครับมื้อนี้ พร้อมกับแม่น้องเมดครับ
สบายดีพี่น้อง
พากันลงไปยามมองครับ มื้อเช้าฉีดฮอร์โมนครับ ฝนตกเมื่อวานก็เลยฉีดฮอร์โมน ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ให้แม่น้องเมดเป็นตากล้องครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกัน
สาน้ำแต่เฮือก่อนพี่น้อง ยืมเฮือพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ ยืมเฮือพ่อใหญ่เพิ่นไปยามมองพี่น้อง สาน้ำออกซะก่อน เฮือหัวพี่น้อง เฮือหัว ไปพี่น้อง มานั่งเฮือน้อยนำกันพี่น้อง เฮือน้อยลอยวน
ไปครับไป ลุ้นเบิ่งมันสิหมานบ่มื้อ เฮือบ่มีไม้พายพี่น้องเอ้ย เอาเสียมพายเอา
ยืมเฮือพ่อใหญ่เพิ่นว่าแต่ว่า
เฮือเพิ่นได้ เพิ่นให้เจ้าของ ยืมเฮือเพิ่นไป
พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ คือสิแม่นบ่มีไม้พายพี่น้อง น้ำเย็นเย็นพี่น้อง
น้ำห้วยเด้อ บ่แม่นน้ำโขง เป็นน้ำห้วย
น้ำห้วย น้ำห้วย ฝนตกพี่น้องเมื่อวานนี่
น้ำห้วยบังโกย
ห้วยบังโกยบ่ ห้วยบังโกยแท้นี่สิเป็นห้วยใหญ่กว่าหมู่บ่
ห้วยใหญ่กว่าหมู่แล้ว
น้ำใสพี่น้อง ใสใส ส่องเห็น
เบิ่งหินติล่ะ
หินเลยพี่น้อง
เบิ่งหินเบิ่งรอบๆ
จักไสละมองเพิ่น
ไม่ได้มอง
เดี๋ยวบ่าวเขยลาวเพิ่นสิเป็นผู้ยามเนาะพี่น้อง <laughs> อวยไหม อวยไหม ตื่นเจ้ากะสาวขาวมองอะไร มื้อนี้แม่น้องเมย์มาเป็นตากล้องให้บ่าวเขยลาวพี่น้อง
มองใหญ่จักสิหมานบ่หมานดอก
มองก็มองใหญ่
7 เซน 14 เซน
บ่ 7 เซน 14
คันถืกก็คือตัวใหญ่โลด คันบ่ถืกคือบ่ถืกเลย
บ่แม่นมองน้อยพี่น้อง 14 เซน 7 เซน เพิ่นว่า เป็นได
มิดซีรี
มิดซีรีพี่น้องเลย ถ้าเป็นถือปลามันก็สิหยุดหยุดหยัดหยัดอยู่ดังเนาะพี่น้อง
มองใหญ่เพิ่นบ่ มีปลา
ปลาตัวหน่อยเนาะพี่น้อง ยังเสียงแป๊ดโหลด
บ่เป็นตาสิมานแทง
สอยหมอยบ่
มิดซีรี
มิดซีรีเพิ่นว่าพี่น้อง ปลาหน่อยมันสิหลอดเบิดเนาะพี่น้องเนาะมองมันใหญ่โพด ลองมาใส่เบิ่งเพิ่นว่าเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี่
เออไม่
เกาะใหม่บ่ พอมันใกล้ฝั่งเนาะพี่น้อง ก็มีไม้มี โอ้นกกระห้องดีขนาดโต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 อยู่ไสวะ เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ของบ่
ของ
ของหินคือจิแมนพี่น้อง
ของหินของใหม่แล้ว
ของหินคือของใหม่
จม โอ้มิดซีรีเลย
มิดซีรีเพิ่นว่า
หยุดไปนั่นนี่นั่นขาวนั่นอยู่ เงา
มิดซอยหม้อยพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงนก <laughs> มองสงสัยมองใหญ่โพด ปลาหน่อยบ่ติด ใกล้กันพี่น้องกับสวนมันแม่น้องนี่ข้างบนนี่ ขึ้นไปทั้งเทิงนี่แหละ สวนมันแปลงสามไร่ค่ะ เบิดซ้ำนี่บ่
อยู่คนเดียว
บ่ ยังหนึ่งพี่นะพี่น้อง
หมากัน มีปลาพ่อโต
สาน้ำมาก่อนพี่น้อง ก่อนน้ำเพื่อหัวพี่น้องตกสาของน้ำ โอ้ยจะเป็นผ้าขาวป่าหักเนาะจะมาดิ <laughs> ผ้าค่อยเข้าป่า กูป่าไปอื้อๆพี่น้อง
กลับหัวปะ
คือเขาไปขาดกันไป
กลับหัว
<laughs> ใช่
มีพง
บ่
ฮะ เด้มอง คือจมเนอะมอง
คือบ่เห็นขาว
เออมองคือจม มันคือปลา มองไงเนี่ย14เส้นนี่เป็น
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
เป็น 14เส้น
บ่เห็นขาวมองพี่น้อง
มองไงตัวนี้
ขาวมองจมพี่น้องเลยบ่เห็นเลย
โอ้มองขาด
โอ้ขาดใหญ่แท้
โอ้ขาดแห้งเหรอวะ
จังแล้วเมื่อวานน่ะบ่ได้ขาดบ่
จังวะไปสังเกต
<laughs> จักปลาติดบ่ติดเนาะพี่น้องหูเลย เจ้าก็อย่าเอาขึ้นมาหะแล้วที่เลยแหะแล้วที่
ปกติเราปลาบางหลายครับ
เออเพิ่นหาโตหาเนาะ เถื่อได้เถื่อบ่ได้แหละ มีดซอยหมอยพี่น้อง
ลี่ลี่
บ่ไกลเลยพี่น้องเลย เนี่ย
โอ้ไม่
ของใหม่พี่น้อง ของงามใหม่
วันป่าติดึงคือยังหยึกหยึก
<laughs> มันได้งามใหม่วะ
คือยังสู่มือ ไม่นี่ว่าสำสู่มือ วันป่าสู่มือบ่แม่นที่สุด
ของแล้วนี่นะเห็นปะ โอ้ยบ่มานเลยพี่น้อง บ่พอเลยพี่น้องเลย
พอยัง
บ่พอหยังเพิ่นว่าบ่ค่อยลามิดซีรีพี่น้อง
เอาวัยรุ่นตอนแรก
<laughs>
ตอนแรกกลับมาใหม่
วัยรุ่นใหม่เพิ่นว่า พอถ้าเฮาบ่ได้ใส่มองใหญ่เด้ซะพี่น้อง มอง14เส้นกับ7เส้นเพิ่นว่าพี่น้อง ถ้าติดก็สิติดปลาใหญ่เลยเนาะเพิ่นว่า พอมองถี่ มองถี่มองน้อยเพิ่น บ่ได้เอามาใส่เนาะพี่น้อง บ่ได้พอโตพี่น้องนะ ข้าว
ตอนแรก มื้ออื่นละหมาน
มื้ออื่นมื้ออื่นนะ โอ้ สาน้ำอีกก่อนพี่น้อง
ปลาต่ำนี่เด้
ปลาต่ำบ่ มองขาด ไว้ข่าวมองจม
เขามองจม
แต่ว่ามองขาดพี่น้อง
นี่มันหยังวะ ไฟจุดจวดจุดจวด โอ้ พันเบิดบ่ฮะ
ใส่
นั่นแหล้ว มันเอา
นี่เจ้าจอง
มันบ่ได้ยกตีนขึ้นมอง
บ่ได้ยกขึ้น
เอา วัยรุ่นมือใหม่
นก เสียงนกกระทาบ่ นกนี่ น้ำเย็นดีขนาดพี่น้อง มันคือมีผักแว่นนำดีนะ
อีพ่อมาเก็บนี่ลงครับ
บ่ ผักแว่นพี่น้องรู้จักบ่ ผักแว่นพี่น้อง <laughs> ของพี่น้อง
ติดเหือ เหือติดหม้อ
ของ ได้แล้วบ่
ดึงดูหั่น เห็นบ่ ที่ข้างนี้ เออ นี่ ออกแล้ว ออกแล้ว
ได้แล้ว ติดพี่น้อง <laughs> ติด
เหือติดหม้อ มวนปลาติดหม้อ
<laughs> ไป ไปเฮา กลับพี่น้องบ้านนี้ ผักแว่น เพิ่นว่าเว้าพื้นผักแว่นเนาะ ผักแว่นกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง ในห้วย ตามหนองตามหยังสิบ่ค่อยมี เพราะว่าน้ำอยากแห้ง หนองเทิงคือสิบ่มีแล้ว งัวหลายพี่น้อง <laughs> งัวกินเบิด นี่ไง กลับพี่น้องบัดนี้
บ่หมานพี่น้อง
บ่หมานพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อิหยังจ่อย
บ่ได้ บ่ได้มื้อนี้
เอาไว้ลุ้นมื้อใหม่ครับ บัดทีนี้
ถอยออกมาอีกแล้วเด้อนะ
เรือถอยบ่ ไปต่อไปเลย บ่หมาน บ่หมานพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องจะมาเบิ่งใหม่ เนี่ย เสือก
เสือกของ
เสือกของ เสือกเรือของ
เจ้าต้องลงไปดึงเขา <laughs> เพราะว่าถอยออกมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นลงไปผูกเฮือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าแม่น้องเมย์พายบ่เป็นพี่น้อง
ลอยแพใช่ไหม
<laughs> มานั่งไห้อยู่กลางน้ำเลยเนาะพี่น้อง
ลอยแพอยู่
<laughs> มันลอยแพลอยเฮือ เฮือลอย <laughs> นั่งไห้อยู่กลางน้ำเลยเนาะพี่น้อง พายบ่เป็น ดึงเข้า <laughs> โดยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งให้บ่าวเขยลาวแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แม่น้องเมย์เป็นตากล้องให้เพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดี